สำบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่แฮนสิพามาเข้าครัวเนาะจ้า เฮ็ดลาบหมูชิ้นเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมหมูเนาะจ้า มาหั่นเป็นชิ้นๆ เนาะ แล้วก็ผักเนาะจ้า ผักแล้วแต่เรามักเนาะจ้า แม่แฮนสิใส่หอมหัวใหญ่เนาะจ้า พริก แล้วก็ผักชีเนาะจ้า แล้วก็ผักชีฝรั่งเนาะ แล้วก็ต้นหอมจ้า หั่นๆ เตรียมไว้เนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหม้อกระทะเนาะจ้า ใส่น้ำมันเนาะจ้า ตั้งให้เดือดเนาะ หลังจากหม้อเดือดแล้วเราก็ใส่หมูชิ้นลงไปจ้า ผัดไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ผัดให้หมูสุกเนาะ เมนูนี้พ่อน้องแจ็คมักจ้า ฝรั่งมักเนาะ แม่แฮนสิใส่พริกไทยดำเนาะจ้า ใส่พริกไทยดำนำ เพิ่มความหอมจ้า ใส่พริกไทยดำแล้วก็คนจ้า คนให้มันเข้ากันเนาะ พี่น้องเห็นมือน้องแจ็คบ่จ้า มือกับขาเนาะ นางนั่งเบิ่งทีวีจ้า เบิ่งการ์ตูนเนาะ และที่เห็นแบบห้องรกๆ จั่งซี้ก็สิเป็นของเล่นนางจ้า ของเล่นลูกเนาะ หลังจากนั้นแม่แฮนก็สิใส่ใบมะกรูดเนาะ เพิ่มความหอมจ้า เราบ่ต้องซอยก็ได้เนาะจ้า เพราะว่าเราสิเอาแค่กลิ่นมันเนาะ ใบมันเราผัดเข้ากันแล้ว เราก็สิเอาออกเนาะจ้า เพราะว่าหมูเป็นหมูที่แม่แฮนซื้อมาแช่ฟรีซไว้จ้า ค่อนข้างที่สิโดนจ้า ก็เลยแบบสิมีกลิ่นหน่อยหนึ่งจั่งซี้จ้า ก็เลยเพิ่มความหอมเนาะ เพิ่มความหอมใส่พริกไทย ใส่ใบมะกรูดจั่งซี้จ้า เพื่อบ่ให้มีกลิ่นของหมูเนาะจ้า หลังจากเราผัดเนาะจ้า ให้มันสุกแล้วเนาะ เราก็สิเพิ่มรสดีจ้า ใส่หน่อยหนึ่งจ้า เพราะว่าฝรั่งสิกินรสบ่จัดเนาะจ้า ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็คนให้เข้ากันจ้าพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ จ้า หลังจากนั้นเราก็สิเอาใบมะกรูดออกเนาะจ้าเนาะ เราสิเอาแค่กลิ่นมันเนาะ ใบมันเราบ่เอาจ้า ใส่ให้มันหอมซื่อๆ เนาะ ตักออกไปเรื่อยๆจ้า ระหว่างแม่แฮนทำคลิปเนาะจ้า ลูกก็ซอซอเนาะ อยากเบิ่งการ์ตูนจ้า เปลี่ยนช่องดู๋จ้า นางค่อนข้างที่สิหงุดหงิดเนาะจ้า อยู่แต่ห้องจั่งซี้จ้า เบิ่งแต่การ์ตูนเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่เครื่องปรุงเพิ่มจ้า ผงลาบเนาะจ้า ผงลาบสำเร็จรูปเนาะจ้า เพราะว่าแม่แฮนสิบ่ใช้เป็นพริกผงหรือว่าข้าวคั่วอิหยังจั่งซี้จ้า เพราะว่าใช้แบบนี้มันง่ายกว่าเนาะ แล้วก็แซ่บนำจ้า เพราะว่ารสสิบ่จัดเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆจ้า คนจนกว่าข้าวคั่วกับพริกผงเครื่องปรุงสิละลายนะจ้า หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเนาะจ้า ไปเตรียมน้ำมาใส่หน่อยหนึ่งจ้า ประมาณทัพพีหนึ่งเนาะจ้า ใส่บ่หลายจ้า ใส่น้ำแล้วเราก็คนเนาะจ้า คนให้ บ่ให้มันไหม้หม้อเนาะจ้า เพราะว่าค่อนข้างที่สิเข้มข้นเนาะ บ่ให้ไฟไหม้กระทะนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมใส่ผักเนาะจ้า ใส่หอม ใส่พริกนะจ้า ใส่หอมใหญ่ ใส่ต้นหอมเนาะจ้า แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง ผักชีธรรมดาจ้า เตรียมมะนาวไว้นำเด้อจ้า เผื่อมักเปรี้ยวเนาะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันจ้า เมนูนี้ทำง่ายง่ายจ้า รสชาติออกลาบน้ำตกจั่งซี้จ้า ฝรั่งมักกินเนาะจ้า กินกับสลัดจ้า เข้ากันดีดี ใกล้เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากนี้เราก็เตรียมปิดเตาเลยจ้า เห็นบ่จ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้า เราสิมาซิมกันเนาะว่าขาดหยังเนาะจ้า ค่อนข้างสิจืดหน่อยหนึ่งเนาะ เราก็สิเติมน้ำปลาไปจ้า เติมหน่อยหนึ่งเนาะ เนี่ยจ้า เติมน้ำปลาลงไปหน่อยนึงเนาะ เพิ่มความเข้มข้นเนาะ ง่ายจ้า เมนูนี้เฮ็ดง่ายง่าย รสชาติก็แซ่บจ้า ปิดเตาค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝรั่งทานได้จ้ะ เด็กก็ทานได้นะคะ รสชาติไม่เผ็ดค่ะ หน้าตาประมาณนี้เนาะ ใครอยากกินแบบนี้ทำตามได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เพิ่มมะนาวนิดนึงค่ะ หรือเราจะเพิ่มอีกตอนเราทานก็ได้นะคะ จะได้แบบหอมด้วยเปรี้ยวด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่แฮนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนจ้าที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่แฮนแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า กดติดตามให้นำจ้า